สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวพฤษภนะคะ แล้วก็ชาวสองเข้าสู่ช่องเมเม่นะคะ วันนี้นะคะจะเป็นการทำนายดวงความรักนะคะรายปักษ์นะคะ เป็นปักษ์หลังนะของเดือนธันวาคมแล้วนะคะ เรามาเช็คกันดูซิว่าในช่วงปีใหม่นะคะ หรือว่าช่วงคริสต์มาสเนี่ยดวงความรักของชาวพฤษภแล้วก็ชาวสองจะเป็นยังไงนะคะ ช่องเมเม่ดูได้ทั้งลัคนาทั้งราศีนะคะ เมย์จะทำนายไพ่ tarot ให้นะคะ แล้วก็จะทำนายไพ่ oracle ให้ด้วยนะ ยังไงอยากให้ดูจนจบคลิปนะคะ จะได้รับคำทำนายนะคะ เต็มๆนะคะ ทุกสำรับเนาะหน้าไพ่สลับข้างกันได้นะคะ ระหว่างเจ้าชะตาแล้วก็ชาวสองนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากพลังงานของคุณพฤษภก่อนนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยคุณสองคนมีปัญหานะคะ ที่จะต้องแก้ไขในความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็ค่อนข้างเป็นปัญหาที่หาทางออกไม่ได้นะคะ แต่ว่าพลังงานที่เมย์เปิดได้3ใบเนี่ยมันเริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ ก็ถือว่าตรงนี้เป็นพลังงานที่มันเคยเกิดขึ้นเนาะต่อเนื่องนะคะ จากช่วงปักแรกนะคะ อย่างที่เมย์บอกว่าอาจจะต้องห่างกันสักพักแล้วมันจะดีขึ้นนะคะ แต่ว่าพลังงานมันดีขึ้นแล้วเนาะในตอนนี้นะคะ คุณได้7เหรียญนะคะ แล้วก็มี10คทาที่กลับหัวนะคะ มี The Chariot กลับหัวนะคะ ความแตกต่างนะคะ ระหว่างคุณ2คนนะคะ ช่องว่างระหว่างคุณ2คนนั้นแคบลงแล้วเนาะ ไพ่ The Chariot ปกติถ้าตั้งตรงจะแปลว่าคนที่มีความแตกต่างกันแต่ว่าเป็นคู่กันนะคะ มีความรักต่อกันนะคะ จะเห็นได้ว่าสิงโตมีสีดำแล้วก็สีขาวนะคะ นั่งอยู่คู่กันเหมือนพลังงานหยินหยาง ก็เป็นสิ่งที่แตกต่างแต่ว่าเป็นสิ่งที่อยู่คู่กันนะคะ เป็นของที่จำเป็นนะคะ ที่ต้องอยู่คู่กัน เหมือนเปรียบเสมือนคนรักหรือว่าโซเมทนะคะ คู่ชีวิตอะไรแบบนี้ปัจจุบันเนี่ยคุณสองคนมีพลังงานของความแตกต่างตรงนี้น้อยลงนะคะ อาจจะเป็นไปได้ว่าเมื่อห่างกันทำให้คิดถึง แล้วก็ทำให้เกิดการปรับตัว แล้วก็ความเข้าใจในตัวของคู่ของตัวเองมากขึ้น ภาระต่างๆที่คุณเคยแบกเอาไว้ในความสัมพันธ์นะคะ มันก็ลดน้อยลงนะ หรืออาจจะหมายถึงการปลดปล่อยตัวเองออกจากความเครียด ความวิตกกังวลอย่างหนักอะไรแบบนี้ก็ได้สำหรับคุณพฤษภอะนะ ที่คุณอาจจะเคยยึดมั่นถือมั่นในความคิดของตัวเอง แล้วก็มีความรู้สึกว่าแฟนเรานั้นคิดในแง่นั้นนั้นไม่ถูกต้องนะคะ สิ่งที่เราคิดควรจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องอะไรแบบนี้เมย์มองว่าคุณลดทิฐินะคะ ลดความคิดที่เป็นอัตตาเป็นตัวตนของตัวเองลงไปนะคะ แล้วก็มีการปรับตัวมีความเข้าใจมากขึ้นนะคะ ก็อาจจะเกี่ยวเนื่องมาจากการได้ให้เวลาตัวเองไปคิดไปทบทวนนะคะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณสองคนนั้นยังมีความรู้สึกที่ดีต่อกันมากแค่ไหนนะ อย่างที่เมย์บอกนะคะ ให้เวลามันจะดีขึ้น คุณมีความอดทนในความสัมพันธ์มากขึ้นนะคะไพ่7เหรียญนะคนคนนี้เขาเฝ้ามองต้นรักที่เขาปลูกเปรียบเสมือนนะความรักของคุณสองคนนะคะที่ค่อยๆเบ่งบานขึ้นมาแล้วคุณก็ยังมีความอดทนที่ยังดูแลต้นรักต้นนี้เติบโตต่อไปอะค่ะก็ต้องดูแลกันไปตลอดชีวิตนะเมย์มองว่าคุณมีความอดทนมากขึ้นนะคะในความสัมพันธ์เนาะมีความอะลุ่มอล่วยนะคะให้กับคนรักมากขึ้นค่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูที่พลังงานของเขาบ้างนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะ ไพ่เขาก็ดีนะคะก็จะมีเดทที่กลับหัวเนี่ยแหละที่ยังต้องดูอาการนิดนึงนะคะแต่ว่าตอนนี้ในใจเขาก็รู้สึกว่าทั้งคุณและเขานั้นมีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นมีความรู้สึกที่ดีขึ้นต่อกันอาจจะเป็นจากผลของการที่ลองห่างกันสักพักหนึ่งแล้วก็ทำให้คิดถึงกันมากขึ้นนะคะก็อาจจะมีการปรับความเข้าใจกันในระดับหนึ่งแล้วก็ ตัวเขาก็พร้อมที่จะมอบนะคะความรักหรือว่าพร้อมที่จะกลับมาขอโทษนะคะหรือว่าเดินทางเอาความรักมาให้คุณนะเป็นการปรับความเข้าใจกันแล้วก็มีความสมหวังนะคะเป็นไปได้ว่าในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะการเงินชีวิตด้านอื่นๆของแฟนคุณเนี่ยเขาก็ดีขึ้นด้วยนะคะอาจจะมีโชคดีเข้ามาก็เลยทำให้ความสัมพันธ์หรือว่าความรู้สึกของคนคนนี้นะคะแฟนคุณเนี่ยเขาดีขึ้นนะคะแล้วก็พร้อมที่จะกลับมาหาเรานะคะพร้อมที่จะกลับมาปรับตัวเป็นคนรักที่ดีนะคะเดทที่กลับหัวเนี่ยนะคะมันยังมีอะไรที่ยังต้องเปลี่ยนแปลงอยู่บ้างนะคะตอนนี้ยังไม่สามารถแก้ไขเปลี่ยนแปลงได้แบบ 100% นะคะยังอยู่ในขั้นตอนนะคะของการที่จะทำให้มันดีขึ้นแบบ 100% เนาะอาจจะเป็นไปได้ว่าปัญหาที่ไม่เปิดได้อะค่ะท้ายสำหรับอะเป็น8ดาบตรงนั้นอาจจะยังแก้ไขไม่ได้ 100% เนาะอาจจะยังต้องช่วยกันอยู่แล้วก็ ฝ่ายเขาเป็นฝ่ายที่อยากจะให้มันจบลงนะคะยังไงก็ยังคง ตั้งใจที่จะทำให้มันดีที่สุดนะคะต่อไปนะก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะเพราะว่าพลังงานโดยรวมมันดีขึ้นแล้วนะคะมีความเข้าใจนะคะแล้วก็มีความรักต่อกันแล้วก็มีการที่จะ offer นะคะ สิ่งที่ดีกว่านะคะให้กับคนรักทั้งคู่นะประมาณนี้นะคะถือว่าเป็นพลังงานบวกมากนะคะรับไปได้เลยเนาะ โอเคค่ะเดี๋ยวเมย์จะเปิดนะคะในส่วนของบทสรุปให้นะคะ เมย์ใช้ไพ่อีกสำรับหนึ่งนะ ไพ่ดีมากนะคะดีมากๆเลย ดีใจด้วยนะคะ ไพ่เก้าดาบมา ความเครียดนะคะที่มันเคยเกิดขึ้นในอดีตนะคะระหว่างคุณสองคนตอนนี้มันจะหมดไปแล้วนะคุณจะได้ตื่นจากฝันร้ายนะคะจะไม่ต้องแบบว่ากุ้มอกกุ้มใจต่อไปแล้วนะคะหลังจากที่ลองให้เวลากันนะคะอยู่เงียบๆนะก็จะมีการปรับตัวนะคะแล้วก็ปรับความเข้าใจกันได้พลังงาน The Fool หมายถึงการเริ่มต้นใหม่นะคะการให้โอกาสกันใหม่ พลังงาน Judgment นะคะหมายถึง ความสัมพันธ์ที่มันมี balance นะคะทั้งสองฝ่ายให้ได้รับเท่ากันมีความเข้าใจนะคะ มีความเป็นเนื้อคู่กันนะคะ เข้ามาอีกหนึ่งใบนะคะ Judgment ก็หมายถึงเนื้อคู่ได้นะ ถ้าคุณสงสัยว่าคนนี้เป็นคนที่ใช่หรือเปล่านะคะ Judgment เข้ามาก็มาบอกเรานะคะว่าคนนี้แหละเป็นคนที่เป็นเนื้อคู่ของเราสามารถที่จะอยู่กับเราได้ตลอดไปนะคะ เพราะฉะนั้นการที่คุณพยายามจะปรับตัวมันก็ไม่เสียเปล่านะ มีไพ่ Queen นะคะ of Swords นะคะ ราชินีถือดาบบ่งบอกว่าคุณสองคนเนี่ยนะมีการตัดสินใจที่ชัดเจนแล้วนะคะ ด้วยเหตุด้วยผลเนาะที่จะให้โอกาสกันและกันนะคะ แล้วก็จะทำให้ความสัมพันธ์มันราบรื่นต่อไปนะคะ ก็บอกแล้วนะว่ามันพลังงานดีมากนะคะ ทั้ง3ใบก็รับพลังงานบวกไปได้เลยนะคะสำหรับคุณพฤษภแล้วก็ชาวสองนะ ค่ะ เดี๋ยวต่อมาเมย์จะเปิดนะคะ ในส่วนของไพ่ Oracle ให้นะ เรามาดูที่สำรับแรกกันนะคะ Romance Angels นะคะ Trust นะคะ Retreat Finance and Career นะคะ อาจจะมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดนะคะ ที่ยังเครียดอยู่กับงานนะคะ อย่างที่เมย์บอกว่ามันมีไพ่เดทมาในส่วนของชาวสองอ่ะ อาจจะเป็นไปได้ว่าปัญหาระหว่างคุณสองคนอาจจะมีฝ่ายหนึ่งที่ยังคงต้องสนใจเรื่องของงานอยู่นะคะ อาจจะต้องทำงานที่มันเป็นโปรเจกต์ต่อเนื่องหรือว่างานที่สำคัญแล้วมันก็ยังไม่เสร็จนะคะ อาจจะทำให้มีเหมือนมีห่วงมีความไม่สบายใจตรงนั้นอยู่นะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณเจอคู่ที่แบบว่ายังคงต้องใช้เวลากับงานมากเนี่ยก็อยากให้เข้าใจกันเนาะว่ามันเป็นสิ่งสำคัญในช่วงนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นในฝ่ายของคุณพฤษภเอง หรือว่าอาจจะเกิดขึ้นในฝ่ายชาวสองก็ได้นะคะ มีคนต้องให้ความสำคัญกับงานนะ มีไพ่ retreat นะคะ คุณสองคนได้ปรับความเข้าใจกันและใช้เวลาอยู่ร่วมกันมากขึ้นนะคะ อย่างน้อยก็มีความเข้าใจที่ดีแล้วก็อาจจะได้ไปท่องเที่ยวด้วยกันก็ได้นะคะ ในส่วนของช่วงคริสต์มาสปีใหม่ตรงนี้เนาะ trust นะคะ คุณสองคนกลับมามีความเข้าใจกัน แล้วก็มีความเชื่อมั่น มีความไว้ใจซึ่งกันและกันอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เชื่อมั่นในความรักนะคะ ระหว่างคุณสองคนนะคะ ก็เป็นพลังงานที่มันเป็นบวกมากเลยนะคะ ก็ คุ้มค่าค่ะที่ได้พยายามเพื่อความรักครั้งนี้นะคะ สุดท้ายก็ปรับความเข้าใจกันได้ แล้วก็มีความเข้าใจเห็นอกเห็นใจกันเนาะ มาที่ Angel Answer นะคะ เขาอยากออกนะคะ เมย์จะให้ออกมานะคะ opportunity นะคะ แล้วก็ yes นะ ก็คำว่า yes เนี่ย ก็ถ้าใครมีคำถามอะไรที่เฉพาะเจาะจงนะคะคำตอบก็คือ yes นะคะ ก็คือใช่ ถ้าคุณไม่ได้มีคำถามเฉพาะเจาะจง yes ก็หมายถึง การสมหวังนะคะ การประสบความสำเร็จนะคะ พลังงานใบต่อมา opportunity นะคะ หมายถึงการให้โอกาสซึ่งกันและกันนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าคุณนั้นได้กลับมาคบกันหรือว่ากลับมารักกันนะคะ แล้วก็ตั้งใจจะทำให้มันดีกว่าเดิมทั้งคู่นะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสทองนะคะ เห็นไหมคะว่าทองหล่นลงมาเนาะ แล้วก็จะประสบความสำเร็จด้วยนะคะ พลังงาน get more information นะคะ ถ้ามีอะไรต้องตัดสินใจในเดือนนี้นะคะ ไม่ว่าจะเกี่ยวเนื่องกับความสัมพันธ์หรือไม่ก็ตามนะ ควรที่จะดูให้มันแน่ชัดก่อนนะคะ ดูดีๆก่อนค่อยตัดสินใจนะคะ อย่ารีบด่วนในการตัดสินใจนะคะ มันก็จะทำให้การตัดสินใจนั้นน่ะ ราบรื่นแล้วก็เป็นผลสำเร็จได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราดูให้มันรอบคอบนะ ประมาณนี้นะคะ รับพลังงานบวกกันได้เลยนะคะสำหรับการดูในครั้งนี้นะ ปักหลังนะคะไพ่ดีมากๆเลยนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ ชาวพฤษภนะคะ แล้วก็ชาวสองทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะ ถ้าคุณชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ช่องเมย์มีดวงให้ดูเยอะมากๆเลยนะคะ ยังไงอยากให้ลองกดติดตามกดกระดิ่งดู แล้วก็จะได้รู้ว่าดวงมีให้ดูทุกวันเลยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ